ขณะที่ตำรวจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะวันนี้มีการคุมเข้มกลุ่มแกนนำคาร์ม็อบหาดใหญ่นะคะจำนวน เก้า คนหลังจากถูกออกหมายเรียก และก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักวันนี้ค่ะ โดยช่วงเที่ยงวันนี้นะคะที่สถานีตำรวจภูธรคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ กลุ่มแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรม รวมพลราษฎร์หาดใหญ่ และก็มีขบวนคาร์ม็อบที่มารวมตัวกัน ที่บริเวณหน้ามทบสี่สิบสองค่ายเสนาณรงค์ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อร่วมกันขับไล่นายกรัฐมนตรีคู่ขนานกับม็อบที่กรุงเทพเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาได้พาการเดินทางเข้าพบตำรวจ โดยมีแกนนำจัดกิจกรรมดังกล่าว เก้า คนนะคะถูกตำรวจโรงพักคอหงส์ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาโดยแกนนำทั้ง เก้า คนได้เดินทางมาตามนัดพร้อมกับทีมทนายและก็บางคนก็ยังมีผู้ปกครองเดินทางมาร่วมสังเกตการด้วย ขณะที่ทางตำรวจก็ได้มีการจัดกำลังเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนับร้อยนายค่ะรวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลความปลอดภัยทั่วทุกจุดโดยเฉพาะการคัดกรองบริเวณทางเข้าโรงพักรวมทั้งอำนวยความสะดวกเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายค่ะ